สวัสดีค่ะก็พบกับช่องแบมแบม Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพา มาเล่นเกมนี่เลยนะคะ เป็นเกมแบบว่าเหมือนเป็นเกมหนอนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะ นี่นะทุกคน เร่ง speed ได้ เร่ง speed ได้ด้วยนะคะทุกคน เพิ่มความไวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็หากินอาหารไปเรื่อยๆนะคะว้ายเกือบไปชนเขา เราเราเริ่มช้าแล้วค่ะ เอาตังก่อนเอาตังก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นรูปแบบว่าเหมือนจะเป็นสายฟ้านะคะทุกคนเว้ย ใครมาเสียชีวิตตรงนี้เนี่ย ไป เกือบแล้วไหมทุกคน เราก็ยาวมากแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะเก็บตังค์ไปด้วยกินอาหารไปด้วยนะคะ นี่นี่นี่อายา เกือบแล้วเกือบ เราตายนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูตาหน้านะคะ โอเคมาดูตอนที่สองกันเลยนะคะ มาดูตอนที่สองกัน ว่าเราจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะทุกคน โอเคตอนนี้ก็ยังตัวเล็กอยู่อาหารก็น้อยนะคะ โอเคเก็บตังเก็บตังไปด้วย นะคะ โอเคนี่ อันนี้คือยาอะไรไม่รู้อ่ะ มันมีคูณห้าอยู่นะคะ นี่นะ กินไปแล้วก็ต้องเก็บตังค์ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตังค์ไปช้อปปิ้งนะคะทุกคน นี่นะ เอาตังค์ไปเยอะเลย เดี๋ยวเรานะคะก็จะ ไปหาเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ไม่เห็นเพื่อนๆเลย เพื่อนๆอยู่ไหนไม่รู้นะคะทุกคน นี่ไง นี่ไง เจอเพื่อนๆแล้วค่ะ เราก็อย่าลืมขยับออกด้วยนะคะ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเราก็จะไปชนเขานะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ตายค่ะ โอ้โห มาเป็นรูปกล้องเลยค่ะทุกคน ตายแล้ว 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 นี่ไง แล้วก็กินนะคะ ไว้ เรามากินตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคน นี่ ตอนนี้เราก็เคลื่อนมาแล้วนะคะ เป็นตัวสีเหลืองทุกคนเห็นไหม เคลื่อนมาเป็นเลขสีเหลืองอะค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ กระตักกระไตหมด ตอนนี้ เริ่มเยอะแล้วค่ะ เฮ้ย กลัวมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรีบกินอาหารนะคะ เพราะว่าอาหารมันจะหมดก่อน นี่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  กินให้หมดเลยค่ะ กินให้หมด ว้าย ระวังตกด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โอเค โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เยอะจังเลยนะทุกคน ชนอีกแล้ว ชนอีกแล้ว ทำไมมันเยอะจังเลยคะทุกคน นี่ไง เอาแย่งฉันกินหมดเลย โอ้โห ทุกคน อาหารเพียบค่ะ อาหารเพียบ แล้วก็กินไปนะคะ อุ้ย เขากิน เขาแย่งเราอะ มาแย่งทำไมก็ไม่รู้ ไว้ อาหาร นี่ไงทุกคน ไม่รู้ว่าอาหารทำไมมันเยอะจังเลยก็ไม่รู้นะคะ อาหารเยอะเยอะ เยอะมาก อือหืออย่าไปชนเขานะคะทุกคน เราต้องวิ่งหนีค่ะ <laughs> นี่ไงอาหารอีกแล้วทุกคน อือหือแย่งค่ะแย่ง นี่ไง อาหารนี่ก็เป็นของอร่อยนะทุกคน อ้ายเกือบแล้วเกือบแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะเก็บตังค์แล้วก็ อาหารค่ะทุกคน พอตัวใหญ่มันก็จะวิ่งช้านะคะทุกคน ดูดิวิ่งช้ามากเลย เร่งสปีดหน่อย โอ้โห หมดไปแล้ว กิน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  โอเคหมดแล้วค่ะ เราก็ไปหาอาหารต่อไปนะคะ นี่ไงเจอตังค์แล้วเราก็เอาตังค์แล้วก็อย่าลืมเอารองเท้าด้วยนะคะทำให้เราวิ่งไวขึ้นค่ะ อุ้ยนี่ไง อาหารอีกแล้ว อร่อยมากนะคะ เมื่อกี้เกือบชนเขา ไม่ได้ดูไม่ได้ดู โอ้โห อาหารอีกแล้วค่ะทุกคน ทำไมอาหารมันเยอะจังก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวนี้อาหารเยอะมากเลย เอออะไรอีก อะไรอีกเนี่ย โอ้โห มาอีกแล้ว น่ากินจัง อีกแล้วนะคะ อาหาร อุ้ย ระวัง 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 เกือบแล้วค่ะทุกคน อีกแล้วนะคะ อาหารมาอีกแล้ว มาโดยอัตโนมัตินะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็เล่นไปแล้วสักพักเลยนะคะ เราก็ เคลื่อนแล้วนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เคลื่อนมากเท่าไหร่ อู้ อาหาร อาหารมา มาแรง ฉันต้องรีบนะคะ เออ ใครชนเราอีกแล้วเนี่ย อาหารแบบมาเยอะมากมากเลยนะคะ โอ้โห โดนเขาล้อมแน่เลย รีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่าค่ะทุกคน โอ้โห อาหารอีกแล้วนะคะ อื้อหือ ทำไมอาหารมันเยอะจังเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็อาหารเยอะเนาะ มีแต่อาหารขนมหวานทั้งนั้นนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ทำไมมันเยอะจังก็ไม่รู้นะคะ อาหารอะไรเยอะจังเลย เราก็ไม่เราก็จะไม่ไปชนเขาเพื่อรักษาอาหารของเรานะคะ หืมหืมอาหารมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ โอ้ยระวังระวัง อีกแล้วค่ะ ชนอีกแล้วค่ะ ทำไม ต้องชนเราเยอะจังเลยครับทุกคน เราไม่ไหวแล้วนะเนี่ย อืม ชนเยอะเกินไปอ่ะ เราก็ตอนนี้เราก็อยู่อันดับสี่นะคะ แต่ว่าก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้ เก็บตังค์ไปด้วย ตอนนี้ดูเหมือนตังค์จะเล็กกว่าตัวเราแล้วนะคะ อีกแล้วค่ะ มันก็มาชนเราอีกแล้วนะคะ ไหนตัวไหนนี่ไงตัวนี้อาจจะมาชนเราก็ได้อุ้ย น่ากลัวว่ะ ว้า ชนเราอีกแล้วไม่ใช่ <laughs> ก็รี speed drift หน่อย ทำไมเดี๋ยวนี้อาหารมันเต็มพื้นเลยค่ะทุกคน โอ้โห อาหารมาเป็นตัวเลย นะคะ โอ้โห เราก็ หาเก็บอาหารไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เรามาอยู่เอ่ออันดับสามแล้วนะคะ ก็เราก็จะแย่งชิงให้ถึงอันดับหนึ่งมาให้ได้นะคะ ถ้าไม่ถึงก็อดทนค่ะ <laughs> เราจะล้อมตัวนี้ดีไหมล้อมดีกว่านะคะทุกคน โอเค เราอย่าเพิ่งให้น้องออกนะคะ เร็วๆเร็วๆอย่าเพิ่งให้น้องออกนะ โอเค เราก็จะวนตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ วนเข้ามา วนเข้ามา ไม่ให้น้องออกแล้วก็ให้น้องชนเราเองนะคะ เราก็จะไปชนเขาอีกแล้วใช่ไหม ว้านั่นน่ะนั่นน่ะ แล้วก็นั่นไง แป๊บเดียวก็ชนเลยนะคะ เพราะว่าเขายอมตายค่ะ <laughs> โอเคค่ะ โอเคเราก็หาดักเพื่อนๆอีกแล้วโอ้โห โอ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวเฮ้ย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 น่ากลัว ตอนนี้เราก็มาถึงอันดับที่สองแล้วนะคะ ก็ อือหืออาหารแบบว่าอร่อยมากเลยนะคะ วิตัวกล้องทำไมยาวจังเลยแต่ว่าเรายาวกว่าเนาะ นะคะอุ้ยอย่าลืมรองเท้าด้วยนะคะ โอ้โหท้องฟ้านี่เหมือนคลื่นเลยว้าย โอ้โหมาอีกแล้วค่ะทุกคน อาหารเยอะมาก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 เลยค่ะ ล้อมรอบล้อมรอบเออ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 ระวัง ระวัง ใครมาชนเราอีกนี่ นี่ค่ะทุกคน ใครจะมาแย่งก็มาเลยนะคะ นี่ฉันกินหมดแล้วอือหือ ชนเยอะๆเลยชน ชนเข้าไป นะคะ ตอนนี้เรามีคะแนนน่าจะถึงล้านแล้วเลยนะคะ โอ้โหเรามาอยู่ที่อันดับหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ดูสิ หนูฉันบอกแล้วว่าฉันจะแย่งอันดับหนึ่งมาให้ได้นะคะทุกคน ก็ต้องกินแล้วก็กินนะคะ จะไปชนเขานี่มันไม่ได้นะคะทุกคน ต้องให้เขามาชนเรานะคะ นี่แล้วก็ เดินหาอาหารไปเรื่อยๆอู้นี่ไงนี่ไง อาหารชัดๆเลยนะเนี่ย ใครมาชนเราอีกเนี่ย ไหนอ่ะเอานี่ไงนี่ไง โอ้โหอาหาร อาหารเพียบค่ะอาหารเพียบ ทำไมมันเยอะจังเลย อาหารสมัยนี้นี่มัน อร่อยจริงๆค่ะทุกคนกินเยอะๆ ก็เข้ามาอยู่อันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วตอนนั้นแล้วก็ นะคะ อยู่อันดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเล่นแล้วก็อัปเดตให้เรื่อยๆนะคะเกมนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆนะ